กบอบปิ๊บ หมักมักขมิ้นอืม
ไม่กี่วันนั่นหรอ
นี่ครับพี่น้อง
พอแล้ว
ขมิ้นครับเหลืองเติมเลยนี่ครับ
ใช่ไรอ่ะ
อืม กบ อบอบขมิ้น
กบบดซี่
กบบดซี่ป่ะ หมักไว้จักจักน้อยหนึงแล้วก็จะ ทำการ อบครับ เออเป็นแต่แสบแต่ว่า นี่ครับวิธีหมักครับมีอย่างแน่เครื่องเฮ้า
เทียม พริก
กระเทียมพริก
ตะไคร้ใบมะกรูด
ใส่ใบมะกรูดครับ นี่ครับนอนเลี้ยงกันเทลายอยู่นี่ครับพี่น้อง
ทำไมมาเสียบของเลยแต่มันซึ่ง
นี่เด้อ
โอเค
นี่ครับพี่น้องมักเรียบร้อยแล้วครับ กบ อบปิ๊บมักขมิ้น นี่ครับพี่น้อง หน้าตาพะวอเพแวอยู่นี่ อืม มักเรียบร้อยมักเรียบร้อยแล้วครับ อืมอันนี้ถิ่มไว้จะข้าวให้มันเข้าเครื่องก่อนครับ ยังสิอบ อบเตาถ่านใส่ปิ๊บ พุ่มปั๊บหลด
ใจเหรอ
นี่ครับวิธีทำครับเอาเอาขวดลง นี่ ครับพอขวดมาตั้งยังสี่ครับเฮาก็สิเอากบ เอากบมาหอยมั่งนี่ครับนี่นี่นี่กบหอยลงกบหอยลงครับสี่ตัว อืมกบกบหอยลงหอยลงหอยลง
เอาไปห้อยแล้วก็ไปขายไม่อีก
พอหอยปุ๊บเฮาก็เอาปิ๊บปิ๊บคุ้มครับพี่น้อง เอากบมาหอยไว้นี่ปัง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 แล้วก็ปิ๊บคุ้มปุ๊บนี่ เหลืองเอิมเติม นี่ครับวิธีทำครับ ครับ ใส่เล็กหอยเอาครับพี่น้องนี่ เออนี่ห้อยแบบนี้เด้อนี่ครับนี่ นี่ตัวหนึ่ง ห้อยไปแล้วครับนี่ตัวหนึ่งครับ กบอบปิ๊บนี่ครับมา นี่ห้อยแบบนี้เด้อ ตัวที่สอง ตัวที่สองครับ
ใช่ทำกู
นี่
หมามาแล้ว
นี่ครับตัวที่สอง
หมามา
งามครับวะ
พูดน่ะ
นี่ครับ
นี่ไง
ตัวที่สอง
พูดน่ะมนเขาทั้งในคน
ตัวที่สาม
ถ่ายคลิปกบ
เออ
ถ่ายคลิปกบ
อืมนี่ครับตัวที่สาม
กบสาวกบ
อืม อืม
อย่างดังลูกมัน
เออ
เอ้ย
เอามัดผมก่อนลูก
อืม
เมื่อนี้อากาศดีเรื่องนี้
นี่
เป็นจังไหน
ตัวหนึ่งครับ
เป็นจังไหนบ่เป็นคือจัง
อ่าเรียบร้อยแล้วบาดนี้ห้องกะทิเฮ็ด นี่ใส่เข้าไป
ไม่ไปไม่ไปหมาหมาลูกหลาหมา หมาหมา มานี่มานี่ไม่ไป
ตัดเสียงออกเอาได้ไหมเนี่ย
ยัดเครื่องเข้าไปครับพี่น้อง นี่ อ่ะ ยัดเครื่องครับยัดเครื่อง
อบ อันนี้แนวอบเขาอบใส่พริก
นี่ยัดเครื่องเข้าไป
อืม
นี่ยัดเครื่องเข้าไป
อันนี้ไปเฮ็ดน้ำเปียกใส่หันนี่แหละ
นี่ครับโอ้ตับหลายตัวนี้ เออ เออ นี่ครับ กบอบปิ๊บ นี่ อืม
ออกมาอีกแล้ว
นี่ นี่ครับ นี่ครบแล้ว เดี๋ยวน้ำมาใส่ น้ำต้มมันใส่อืม อืม นี่ครับพี่น้อง อ่ะไปเบิ้ง วิธีการต่อไปครับพี่น้องอ่ะไปเบิ้งครับพี่น้องครับ อยู่เบิ้งนี่ หอยลงไปครับพี่น้อง นี่ นี่ครับพี่น้อง หอยลงไปสิครับ หอยลงไปครับพี่น้องหอยลงไป นี่ หอยลงไปครับ
จำมาคูเพื่อน
นี่ครับหอยลงไป นี่ครับอุ้ยสวยงามทีเดียว นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ นี่ นี่ โอเคครับพี่น้องนี่ครับเป็นนี่สิ นี่หอยตรงเตนตรงเตนอยู่นี่ครับ อืม
มาซิมมาซิมมาซิมมาส้ม
นี่ ต่อไปก็สิเอาปิ๊บเด้อครับปิ๊บมาคุ้ม นี่อ่ะปิ๊บคุ้มเฮา นี่ครับปิ๊บ นั่น
หาว่าซิมหาว่าซิมเบ็ด
โอเคเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ถ่ายอีกสักพักหนึ่งครับจังสิเปิดเบิ้งครับกบอบปิ๊บนี่แหละครับพี่น้องครับของแท้ แต่เบิ้งเด้อครับตอนเปิดเบิ้งครับ ครับพี่น้องไอ้ อบไปโดนแล้วเปิดเปิดเบิ้งเด้อพี่น้องบาดนี้ บื้อ
มันแห้ง
นี่แห้งครับแห้งแห้งแห้งเอิ่มเติมเลยนี่
ไปแล้ว
นี่พี่น้อง นี่โอ้ยนี่ครับพี่น้องเหลืองเอิ่มเติมเลยครับ นี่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 กบอบปิ๊บนี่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  นี่ครับนี่ โอ้ยเบื้องน้ำนี่ น้ำเพิ่นนี่ครับ น้ำแซ่บเพิ่นเดือดปุ๊บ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 อยู่นี่ นี่ เออคือนักกล้ามแต่ว่า
อ้าวอ้าว
มันมัดมัดเลย เหลือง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 
ก็เปลี่ยนว่าอยู่มาเบิ่ง
กบอบปิ๊บหมักขมิ้น
ว่าไปกินน้ำ
โอ้ยนี่ครับ อีกจังน้อยเนาะ อีกจังน้อยได้กินครับพี่น้องอีกจังน้อยครับ อีกจังน้อยได้กินเด้อพี่น้องเด้อนี่ เอาครับพี่น้องบาทนี้เอากินครับ บาทนี้เอาขึ้นไปกินเลยพี่น้องนี่ เปิดนี่อู้เหลืองแล้วครับพี่น้อง ใส่ได้ครับ นี่ นี่เปิดรอบสองได้พี่น้องนี่ นี่ครับเปิดรอบสองครับเหลืองเต็มเลย นี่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 สุดยอดสุดยอดโอ้น้ำฟงลุงๆเลยวะ นี่ครับนี่ รอบสองรอบสอง นี่ครับพี่น้อง
ต่อไปไหมต่อไปไหม
นี่ครับรอบสองอ่ะรอบนี้เอาไปกินแล้วครับรอบนี้เอาไปกินเด้อ มามาพี่น้องกินน้ำกันครับ กบอบปิ๊บหมักขมิ้นนี่หมักขมิ้นครับ เหลืองสุดยอดเลย
ไปใส่รองเท้าไป
โอ้ยสุดยอดเลยครับนี่ครับ ไปไปไปกินครับพี่น้องไปลุย
ฮัลโหล
อ๋อครับสวัสดีครับพี่น้องครับมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง กบอบปิ๊บ นี่ครับเสร็จสุกเรียบร้อยแล้วนี่ครับพี่น้องครับใช่ละเบิ้งงามเลยนี่ มากินน้ำกันครับพี่น้องครับบานนี้ เรียบร้อยดี นี่ครับ หมักขมิ้นย่างดีครับ อันนี้ขายขายกินไปขางนึงแล้ว นี่เด้อพี่น้องนี่บานนี้นี่นี่ นี่ครับเดี๋ยว ผมใช้ข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียวครับ จิ้มน้ำจิ้ม นี่พี่น้อง อืม อืม ทำดีครับ อืม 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 ชิ้นเนื้อแน่นๆเลยพี่น้องอืม แบบครับ อืม ขามันขาจับขาหน่อย ขาดี อืม อืม มักเข้าเครื่องดีครับเนี่ย แบบเป็นยัง อืม ขอท่าไปเลือกหน่อง ไปไป ตับกินตับมัน อ่า ตับตับ ตับกบ อือหือ สุดยอด มักเข้าเครื่อง แบบเป็นยัง อืม อืม มันเรียกว่า เออ นี่ครับ อือหือ สุดยอด อืม อืม อืมแบบครับพี่น้องลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับ กบอบปิ๊บอ่ะ สุดยอดอีหลี อืม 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 อืมครับอ่ะ ครับอีเลีย ข้าหนา โอ้ยโอเคพี่น้อง ว่างั้น <laughs> แบตก็คือเนี่ยวะความจำเต็มหัวจะไปลบ เพียกบแล้วอยู่เก็กแสกซ้ำนี่แหละครับ อืมเอาเอาเอาเศร้าไทยเลยแล้วซ้ำนี่ละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิว่างไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเย็นเย็นเด้อ โอ้ยเนาะ สิเห็นยังกับบ่สมบูรณ์นะเอาเอาเอาไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ เยี่ยมเยี่ยมพี่น้อง